ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลสวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสูตรนะคะที่ช่วยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเซียนนะคะ ปัญหาสิวเซียนหลายๆคนเจอเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะจะช่วยกำจัดสิวเซียนนะคะ ให้ลดน้อยถอยลงค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ นั่นก็คือเซรั่มสูตรสิวหัวดำนะคะ หรือสิวเซียนนั่นเองค่ะ เป็นการกำจัดสิวเซียนแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ตอนแรกเรามาเตรียมกันเลยนะคะ ในส่วนของแตงกวากันนะคะ โดยที่เราจะเอาไปตับแตงกวานะ ไปปั่นกับน้ำ RO นะคะ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สับให้ละเอียดมากที่สุดนะ แตงกวานะคะ อยู่ที่ประมาณ 50-100 กรัมแล้วแต่เรานะ แต่อันนี้จะใช้แค่50นะคะ กับน้ำ RO 100 กรัมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ เราก็จะใส่แตงกวาลงไปนะ ปั่นกรองเอาเฉพาะน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นสารกันเนาะ น้ำ RO หรือน้ำแร่ก็ได้นะคะ หรือน้ำกลั่นก็ได้นะ100 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราปั่นกันค่ะ เราปั่นกันนะคะ เดี๋ยวเรากรองกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ที่ลงไปค่ะ กรองนะ เอาเฉพาะนะคะ ในส่วนของน้ำแล้วไปเข้าไมโครเวฟให้ได้อุณหภูมิประมาณ 50 ถึง 60 องศานะ เพื่อเราละลายเซนทรัลกัมได้ง่ายนะคะ นี่นะคะ ทำง่ายๆกันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราสามารถที่จะมาร์กกลับมา ที่นุกทำเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทะเล นุกกลับมาแล้วนุกก็จะมาร์กนะ เพราะว่าหน้ามันจะแบบโดนเขาเรียกอะไรนะ โดนแดดมานี่คือแย่ เดี๋ยวนุกเข้าไมโครเวฟกันค่ะ นี่เราจะเริ่มใส่เซนทรัลกัมกันนะคะ เซนทรัลกัมเราใช้อยู่ที่2 กรัมนะคะ เป็นสารก่อเจลแบบง่ายๆนะคะ ค่อยๆโรยนะคะ แล้วก็คน และทิ้งให้มันแบบถ้าเกิดมันคนยากนะคะ แนะนำว่าให้ทิ้งไว้นะ ให้เจลนะคะเขาเรียกอะไรนะ อิ่มตัว ดูดน้ำให้เต็มที่นะคะ มันจะไม่เหมือน ABC นะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆคนขั้นตอนนี้คือใจเย็นๆ คือกำลังจะออกทะเลก็เลยแบบรีบทำทิ้งไว้เพราะว่าตัวเองก็ใช้อยู่เหมือนกันแล้วมันหมดพอดีนะคะก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆนะเนื้อเจลมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นเจลสีข้นๆนะก็กว่ามันจะนั่นหมดก็เนี่ยหมดแล้วนะคะทีนี้นะคะเราก็จะใส่นะคะ ในส่วนของสารสกัดต่างๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะนุกก็เลือกสารสกัดนะคะว่านหางจระเข้ที่ทำเองนะคะซึ่งสัดส่วนมีให้วิธีทำอยู่ข้างใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเติมน้ำให้ผิวกันนะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะบรรจุกันนะคะโดยที่เราจะต้องบรรจุในภาชนะที่เราไปล้างแล้วก็ทำคลีนซิ่งเรียบร้อยก็คือเขาเรียกตุ๋นนะเพื่อฆ่านะคะเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆค่ะเดี๋ยวเราไปจัดการกันอ้อ ก่อนไป <laughs> ลืมต้องใส่สารกันบูดด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นเกรดเครื่องสำอางนะมีหลายคนถามว่าต้องใช้เกรดไหนคุณนุกเกรดเครื่องสำอางเท่านั้นนะจ๊ะ ใส่นิดเดียวเอง นะคะของพวกนี้นะคะใช้แล้วทิ้งอันนี้ล้างได้นะต้องล้างเก็บนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรา ทีนี้เราก็ใส่ภาชนะกันเนาะลักษณะอย่างนี้นะคะเรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะ ปึ๊บนะคะก็เทลงไปมันก็
จะเห็นได้ว่าในสูตรนี้นะคะ เราจะใช้แตงกวานะคะ แตงกวานะคะจะมีฤทธิ์นะคะในการขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ เนื่องจากนะคะแตงกวานะคะมีเอนไซม์และวิตามินและแร่ธาตุนะคะ ในแตงกวาจะทำความสะอาดผิว แล้วก็บำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรงค่ะ ลดโอกาสการเกิดสิวและสิวหัวดำได้อย่างดีนั่นเองค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้นั้นเรารู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ซึ่งว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นและลดนะคะ ความมันของใบหน้านะคะ และทำให้เราไม่เกิดสิวนั่นเองค่ะ ใช้นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เรานะคะจะใช้นะคะสูตรนี้นะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะซับหน้าพอหมาดนะคะ ใช้สูตรนี้ทาทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ แค่ 7 วันเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะ ในเรื่องของสิวเสี้ยนสิวหัวดำนะคะ จะลดน้อยถอยลงจนไม่มีจนเพื่อนๆทักเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคน หวังว่าคลิปนี้ของเราจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ